ผ่านไปแล้วนะคะ2 ชั่วโมงสำหรับการไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์นัดที่ 4 ในคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตกเป็นจำเลยฐานปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวโดยพยานที่ขึ้นไต่สวนในเช้านี้ค่ะก็คือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งให้น้ำหนักไปที่การยืนยันข้อมูลพบการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวค่ะ การซักค้านพยานในช่วงแรกของทนายฝ่ายโจทก์นะคะได้พยายามจะให้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมพยานปากแรกที่ขึ้นเบิกความได้เปรียบระหว่าง โครงการได้เปรียบเทียบนะคะระหว่างโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับโครงการประกันราคาข้าวของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ตุลาการได้ทักท้วงพร้อมขอให้ทนายจำเลยซักค้านในประเด็นที่ตั้งเอาไว้ ขณะที่นายแพทย์วรงค์ซึ่งถือเป็นพยานที่มีข้อมูลสำคัญในการติดตามการตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การเปิดอภิปรายร่างพรบงบประมาณปี 2557 และการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลังจากนั้นได้ยืนยันข้อมูลต่อศาลว่าโครงการรับจำนำข้าวมีการทุจริตเกิดขึ้นจริง แม้ว่ารัฐบาลนำโดยนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบการทุจริตรวมทั้งออกมาตรการป้องกันแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วยังเกิดการทุจริตขึ้นและไม่สามารถจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องรายใหญ่ได้ โดยเฉพาะกับการเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตการระบายข้าวแบบ G2G และตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลในขณะนั้นกลับเพิกเฉยปล่อยปละละเลยและยังคงดำเนินโครงการรับจำนำข้าวต่อไป และเมื่อการเบิกความของพยานปากแรกเสร็จสิ้นนะคะศาลก็จะเริ่มไต่สวนพยานปากที่2คือนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.และอดีตประธานคณะอนุกรรมการไต่สวนโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งนายวิชาถือเป็นพยานบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งเพราะไม่เพียงเป็นผู้รับผิดชอบไต่สวนและสรุปสำนวนคดีนี้โดยตรงแต่ว่ายังเป็นผู้ที่สรุปสำนวนคดีทางการเมืองส่งให้สนช.ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีที่ไม่ยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวด้วยค่ะ